ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูอัปเดตใหม่ ที่ปรับ patch ใหม่ ในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย นี่เข้ามาที่หน้าเกมเรียบร้อย ก็จะมีลูกซองตัวจี๊ดออกล่าท้าลมหนาวนะครับ ก็มาดูกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สุ่มนะครับ ก็เลือก2อันออกไปนะครับ เราขอไม่สุ่มให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่มีงบนะครับ ก็เราเลือกออกไปก่อนแล้วกันครับเผื่อมีโอกาสได้สุ่ม โอเคครับ กิจกรรมก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีตั้งแต่9เพชรถึง999เพชรกันเลยทีเดียว ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะหมดประมาณ 2,000 เพชรแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ ฟื้นคืนตำนานอสูรร้ายนักรบคาบุกินะครับ เป็นชุดคาบุกิที่เอากลับมาขายนั่นเอง นี่เราก็ซื้อตรงหินนำโชค แล้วก็มาสุ่มนะครับ หินนำโชคน่าจะซื้อเพื่อเอามาให้เราสุ่มออกง่ายขึ้นนั่นเอง ของรางวัลนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่มีกระทะด้วย มีไอวอล มีกระเป๋า แล้วก็มีท่าเต้นนะครับ แล้วก็มีชุดคาบุกิชุดตรุษจีนนะครับ แล้วก็ชุดพวกนี้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ กิจกรรมนี้ก็ผ่านไป แล้วก็นี่กิจกรรม ดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่ skin ปืนครับก็จะเป็น2กระบอกนี้ M79 กับ P90 นะครับ ส่วนชุด จาก ดาบพิฆาตอสูร ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะใช่แล้วครับ ก็จะมีชุดลายไฟแล้วก็มี สิงโตอยู่ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปืนใหม่ที่เพิ่งออกมาก็ skin เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงกล่องละ35เพชรเท่านั้นนะครับ ส่วนระดับ ในการ drop ก็ 2% นะครับที่จะ drop นะครับ ก็ไปสุ่มกันได้นะครับ นี่กิจกรรมก็มีประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาดู Lucky Royale ที่อัปเดตใหม่เข้ามา นั่นก็คือ Diamond Royale ครับ อันนี้ถ้ามีโอกาสเราจะมาสุ่มทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ Gold Royale นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะไปเปลี่ยนชุดเป็นตัวนี้แล้วลงไปเล่นให้ท่านผู้ชมดูกันก่อนเลยนะครับ จัดไป หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้เลือกตัวเคลลี่มานะครับ แล้วเราก็จะมาลง rank 44 กันนะเพราะว่า rank 44 เพิ่ง re-rank ไปนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ไปลงเล่นกันเลยนี่ตาแรกเราขอซื้อเป็นปืนอะไรดีนะ ดูแรงของศัตรูกันดีกว่าโอ้มันก็แรงเท่ากันหมดเลย เอา ก๊อก18แล้ว เราไม่อยากเสี่ยงนะครับ M500 อาจจะยิงไม่ติดนะครับ แต่มันก็ต้องเข้าไปใกล้หน่อยแหละครับจังหวะนี้เพราะว่าเราซื้อก๊อก18มานะครับ เฮ้ยเพื่อนจะขึ้นไปชาร์จแล้วเหรอเพื่อนใจร้อนจังเลย เฮ้ยเพื่อนใจอ๋อมันมาข้างก็นึกว่าเพื่อนขึ้นไปชาร์จ แต่เราเข้าไปช่วยเพื่อนแบบอ้อมๆศัตรูตายอย่างโอ้ข้างๆเราเลย เอาเราโดนต่อยตายเฉย เราโดนต่อยตายเฉย ตายโง่เลย เรามาดูเพื่อนกันดีกว่านะครับ เหลืออีกคนนึง เฮ้ยเพื่อนเก็บหมดเลยปะเนี่ย โอ้เพื่อน headshot ด้วย มาแล้วไอตัวที่ต่อยผมเมื่อกี้ ใช่ปะวะ โอเคเพื่อนเราเล่นเก่งกดไลค์ให้สักนิดแล้วกัน นี่อีกคนใช้ท่าใหม่นะครับ ของ ศิษย์ขั้นสูงนั่นเอง นึกว่าจะปะทะกันซะแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้ก็แอบกันไปแอบกันมาอยู่นะครับ ผมว่าน่าจะออกไปไกลอยู่เพราะว่าไม่น่าเอ้าอยู่ในบ้านเสย อยู่ข้างบ้านนี่หว่า ขึ้นเข้าหน้าต่างไปแล้ว จังหวะนี้จะโผล่ฝั่งไหนครับ ลุ้นและจังหวะนี้ลุ้นและ1-1แล้ว น่าจะโผล่ฝั่งนั้นแหละ โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วเพื่อนเอายังไงเพื่อนยังไงครับจังหวะนี้เพื่อนยังไงเพื่อนหัวแตกไปเรียบร้อยโอ้ ยังโก้เลยครับถูกใจสิ่งนี้ นี่เราซื้อปืน นี่ปืนเวกเตอร์ปืนอัปเดตใหม่นะครับเราขอซื้อมารีวิวก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อปืน P90 ที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับการรีแรงนะครับ นี่ชุดในเกมก็จะประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียว ก็ ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยวิ่งตามเพื่อนมา นั่นไง มันออกมาแล้วหนึ่งตัว มันจะชาร์จแต่เราไม่มีปืนไกลเราถอยดีกว่าปืนเวกเตอร์ยิงไกลแล้วอ่อนดอยมาก เราไม่มีฉากบูบูเท่ๆนะเพราะว่าช่องเราก็เล่นไม่ค่อยโหดเล่นกากดีกว่า ช่องคนเล่นกากนะ เรียบร้อยแตกไปหนึ่งนะครับ เก็บตัวไปนะครับจังหวะนี้ มันจะโผล่ตรงไหน เรียบร้อยซ้ำศพไป ซ้ำศพไปจังหวะนี้ เจอคนไหมอ๋อเจอคนอยู่ด้านบน อ๋อมันแตกแล้วเพื่อนยิงอย่างโก้ คนโกโก้ชอบยิงโกโก้ อ๋อ Desert จากฝั่งไหนครับเนี่ย เพื่อนเรายิงหรือเปล่า โอ้ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเราแตกไปหนึ่งคนแล้ว เพื่อนคนไหนแตกหรือ เดี๋ยวเรามาดักตรงนี้ดีกว่า น่าจะมีโอกาสยิงได้เยอะสุดนะ เรียบร้อย ยิงได้จริงๆด้วยครับท่านผู้ชม นี่เราก็ได้ปืน ลูกซองมานะครับแต่ว่าเราจะ P90 เอาไว้ตาต่อไปแล้วกันครับ อันนี้ขอเป็นแบบปืนคู่แล้วกัน อยากให้ท่านผู้ชมดูว่าถือคู่มันเป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้เราเข้าไปตั้งค่านะครับแล้วก็วางปุ่มไว้ตรงนี้ เราก็จะได้ปืนมาให้ถือคู่ได้แล้วเพียงแค่กดปุ่มหนึ่งครั้งนะ และบอกเลยว่าปืนนี้คู่แล้วก๊อตมากครับยิงแรงกว่าเดิมโคตรเยอะนะครับบอกไว้ก่อนเลย นั่นไงมีคนมาแล้ว หัวแตกไปครับจังหวะนี้ เมื่อตะกี้นี่ไม่รู้ฟุกยิงหรือว่าโชคดีจัดอะไรแบบนั้นนะ เดี๋ยวเรามาชุบเพื่อนก่อนดีกว่า เอา นี่มันอยู่ตรงนี้ เอ้า มันก็ดึงเพื่อนเหมือนกัน หลังเข้าโอ้ยหลังเข้า โอ้ยหลังเข้าโอ้แตกแตกเนาะแตก
Everybody shake it, baby.
ไม่เสียฟ้ามะพร้าวแก้วเลยแตกหมดเลยโอ้ จบแล้วจบแล้ว จบแล้ว เฮ้ยช็อตกูเมื่อตะกี้โอ้ ไม่น่า เลย
Everybody shake it, baby.
กูเนี่ยไม่น่าเลย แทนที่จะซ้ำตั้งแต่เมื่อตะกี้เนาะเราเนาะแต่เมื่อตะกี้ก็ซ้ำยากพอสมควรนะ เพื่อนลงมาแล้วจังหวะนี้เพื่อนจะโดนลูกซองชาร์จหรือเปล่า เมื่อตะกี้เรายังไม่ได้รีวิวปืนเลย ก็บอกให้ก่อนนะว่ามันจะยิงรัวขึ้นแล้วก็ยิงแรงขึ้นนะครับ มันเข้าข้างมาแล้ว อ๋อแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอ้ที่ยิงแรงขึ้นที่ผมบอกนี่ก็คือหมายถึงว่ามันยิงติดหัวนะ มันจะมีโอกาสยิงติดหัวเยอะขึ้นนะครับ แต่ความแรงก็ไม่ได้เยอะขึ้นเท่าไหร่หรอกครับ จังหวะนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับจังหวะนี้จะเจอกันยังไงมันอ้อมข้างมาแล้วเพื่อนจะดาวแล้วแต่เพื่อนก็ตั้งไอวอลทัน เรากำลังจะยิงมาแต่มันก็ตั้งไอวอลทันแล้วมันก็ยิงสวนกลับมาอย่างโคตรแรงเลยนะครับ เราพันยาสักนิดแล้วกันเดี๋ยวตั้งตัวไม่ทัน โธ่ พันยาสักนิดแล้วกัน โอ้โอ้โอ้มันชุบกันแน่เลยแบบเนี้ย เพราะมันน่าจะมีโอกาสชุบกันแหละ แล้วเพื่อนเราก็ดาวแบบไม่มีโอกาสได้ชุบด้วย เพื่อนเราเข้าไปทำไม เพื่อนโดนลุมเลยเห็นไหมเพื่อน เอ้าศัตรูตายเฉย เราก็ยังเสียเปรียบอยู่ดี เพื่อนเราตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้ เราจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยโอ้แบบนี้โอ้โอ้โอ้ วูดแพ็คเกอร์ผมกระโดดไม่ทันเลยเนี่ย แตก เฉยเอ้าแต่เพื่อนอีกคนก็โหดนะเนี่ยแม่งเก็บเกือบหมดตี้เลย เก็บอีกคนนึงแบบหล่อเลย
One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.